สึกเรื่องอะไรอะ่ะรูาสึกว่าคงเป็นละครเยี่มราทราชนอะไรอย่างนี้ไหมที่เห็นผมบูอะไรอย่างเงี้ยก็จริงๆมันก็เป็นแนวที่แนวทางที่ถนัดอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเรื่องนี้ก็น่าจะเห็นอะไรที่ดูเดือดก,กว่าเดิมแล้วก็เห็นศิละปะของไทยมวยไทยมากขึ้นกว่าเดิมจากตัวผม,มนะครับต้องมไม้ายืนนะอ,อ,ยาอองหนักเรื่องนี้ต้องบอกเลยว่าเขาลงทุนมากอะ่ะ<ส>เขาให้เวลาเราถ่ายทํานานมากเพราะฉะนั้นความละเอียดของแต่ละช็อตแต่ละคัทเนี่ย มันละเอียดมากจริงๆก็อย่างที่บอกไปก็คือกลับไปเช็คโมนิเตอร์แต่ละทีก็คือเพย์แบ็กแบบสโลโมชั่นทุกช็อตอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ก็ลงทุนมากกชอบมากชอบมากก็ตอนแรกก็เหนื่อยมากอะเหนื่อยมากแต่ว่าพอเห็นภาพเห็นทุกอย่างเห็นฟุตแล้วมันคือ ยิ่งเห็นยิ่งมันอ่ะคือแบบเราถ้าสมมุติว่าเราไม่พอใจช็อตเนี้ยเราก็ไปกระซิบพุ่งกลับใหม่ขนาดเหนื่อยมากนะพี่ผมว่าอีกเทคได้อีกเทคได้อะไรเงี้ยเออรู้สึกมันรู้สึกมันครับรอขอขอพุ่งกลับเขาใช่ <laughs> ใช่เป็นกระดูกกระเดี่ยวเราไหมได้อยู่ <laughs> ยยยใช่ใช่ได้อยู่เลิศอเลื่ครับแข็งแรงอยู่แข็งแรงแข็งแรงอยู่ อ๋อคือครับผมสนุกมาก,ากใช่ใช่ใชก,ก็ได้รับเกียรติครับแล้วก็ได้รับเกียรติคัดเลือกมา <c oughs> แล้วก็จริงๆมันทัวร์ไปเที่ยวแหละแล้วก็นั่นแหละเป็นคนถ่ายรูปให้ปกติครับผมแต่เขาไม่ถ่ายทวนไปคุณก็เ,เลยก็ไปตอบแทนเขาด้วยการปล่อยรูปก,กันเลยปล่อยรูปไหนที่เขานอนอยูอ่ยผมไม่ได <c oughs> ้แปะนะไปผมส่งให้ย่าเป็นคนแปะสติกเกอร์ ครับไม่ใช่ผมนะไม่ใช่ผมไปไปสัมภาษณ์ยียราได้เลยแปลว่าคุณของพระยายาดูก่อนใช่เอาไปแล้วเขาก็ไปอ๋อแล้วกลับมาโอเคเรียกว่ารูปนี้ผ่านคูกแล้วใช่ไหมผ่านคุกจากเยียราแล้วใช่พอผมว่าเน่าเด็กผมเขามาลุกก็คือเขาก็ยังขอร้องว่าคุณจะแปะไม้ขอบคุณแฟนเขาเถอะครับผมเราให้เด็นนาเด็กคุปะให้น่เด็กคูปะ ใช่ก็พอพอเสร็จพอพอจะลงก็ให้เขาดูอะไรอย่างเงี้ยผมก็ย่าก็เอาไปแล้วแบบแก็ไปแบ่งๆแบ่งแ,แ,แล้วก็เอากลับมา <c oughs> เท<อ>่านั้นเองเปนแต่แบบว่าที่หมากเป็นตัวแทนบ้านหรอ <c oughs> ก็คืนกำไรสู่ประชาชนมย <c oughs> ัง,งมีไหมล,ล่ะล <c oughs> ูกนะไม่มีอะไรเลยนะจริงๆก็แบบตั้งใจจะโพสให้มันเราไปเที่ยวกันเราสนุกกันอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าหูแหวนเขาแบบเขินมากนะอ๋อเขินอะไรใส่ขนาดนั้นไม่ต้องเขินแล้ว อีกนิดนึงจะถอดแล้วไม่ไงเพราะเด็กเป็นเองเขาไม่ค่อยมีลุคแบบนี้อะใช่ใช่ใช่แล้วนานๆคนจะได้เห็นลุคแบบนี้ไม่ไดไม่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 แตแล้วบ้างเรามีอีกใบพี่มาโอ้โหเพียบที่ไม่ลงอีกเพียบเลยครับลงไม่ได้ จะให้รอดูในอนาคตแบบเวลาคิดถึงอะไรเงี้ยคิดถึงแล้วเดี๋ยวลงแก้เออหรือว่าเป็นเป็นเป็นโพสที่วทยพอลตอนแต่งงานอะไรอย่างนั้นอะไรอย่างนั้นอะไรอย่างนั้นเดี๋ยวได้เห็นนะขอย้อนกลับไปตอนถ่ายเป็นจริงแค่เราสองคน่อยตอนนั้นความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะจากเราที่ผ่านมาแล้วควารู้สึกดีใจตอนตอนถ่ายแล้วก็แบบเหมือนมีก้อนอะไรจุกอยู่ที่คอแบบเหมือนแบบตื่นตาน่ะ ่อยพูดกันแต่ว่าเราก็นั่นแหละเดี๋ยวเราโตมาด้วยกันเนี๋ยเราพอพอมันเห็นวันหนึ่งที่เขารู้สึกมีความสุขที่สุดในชีวิตแล้วอ่ะเห็นหน้าตอนนั้นนแบบโผล่มันแบบก็แบบเออก็ถ่ายผมก็สแนปช็อตไปตามนั้นเลยขอบคุณมากครับเอ่อกล้องดีครับม่หุ่นเขาเขาเป็นนายแบบนางแบบที่เป๊ะอยู่แล้วไงนึกอ่าถ่ายยังไงก็สวยอะไรเงี้ยมันก็ง่ายสําหรับใครก็ได้ถ่ายี่ต่ออง เรารู้สึกว่ามันประสบความสำเร็จไปอีกขั้นระดับหนึ่งของชีวิตอีกแล้วอ่ะแบบเออเราเห็นเขาสำเร็จมาเยอะแล้วแล้วครั้งนี้ก็อีกครั้งหนึ่งที่เขาแบบมีความสุขมากๆเรียกว่าเราก็เปิดเรียนร่วโตไปพร้อมกันไหมลูกแล้วเหรอ <c oughs> ยังยังครับผมก็ก็คุยกันอยู่ว่าจะมีเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ยังกำหนดไม่ได้ ใช่แต่ว่าคือ๋ยวก็สอร์ตเพื่อนพพอร์ตซัพพอร์ตครับอยากบอกอะไรเขาไหมอยากบอกไปเที่ยวกันอีกไหมโอเคสี่คนเลยไปทั้งแก๊งเลยแต่ล่าสุดก็คือคอนแซวผว่าท่านี่มุดเยอะหรอคะอ๋อที่ไปเกาหลีครับดูไข่ขาวซีรีส์ไข่ขาววาคนเกาหลีตแต่งคนเกาหลีเียอ๋อก็ ก็ไปเที่ยวเกาหลีนั่นแหละครับก็ไปคลิปนี้ก็ไปหลายที่ไปแบบสถานที่ที่ไม่เคยไปมาก่อนอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยว <c oughs> เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีอัพ <c oughs> ลงให้ดูใน Youtube ด้วยครับก็ไปใส่ชุดไปแต่งตัวอะไรเงี้ยไม่เคยทำไงเออไม่เคยเทํทำลแล้วก็เดี๋ยวอาจจะมีละครสั้นแอแอบไปถ่ายมาในวัดในวัด ถ่ายในนั้นถ่ายเล่นกันเองละครคุณธรรมนะถ่ายกันเล่นกันเองแต่ยังไม่รู้ว่าจะลงดีไหมเพราะมันเป็นยังไงข้าไม่มีอะไรก็เป็นการตามหาหัวใจแล้วกันเออกำกับโดยคุณคิมเบอรี่ครับทไมถึงก็เห็นว่าช่วงนี้ละครคุณธรรมกำลังดังนะเราก็เลยอาสักหน่อยหนึ่งละครสั้นสั้นมากๆนะเรอดูเดี๋ยวรอดู เราก็อาจจะได้เห็นในไอจีเห็นใน YouTube ของผมนี่แหละเดี๋ยวตัดต่ออยู่ใช่ต่ออยู่ครับต่ออยู่ต่อต่ออยู่ใช่ใช่อบสนุกสนุกก็ก็สนุกดีนะจันมากๆอย่าคาดหวังนะอย่าคาดหวังแต่แต่มีให้ดูแหละมีให้ดูแต่ว่าเขางมาไอความใสชุดแบบสีน้ำเงินโอ้โหน้ำเกาหีไงขอบคุณครับได้อยู่ใช่ไหมใช่เนาะน่าจะมีละครสักเรื่องไปถ่ายเกาหลีเนาะผู้จัดครับ อยา,ากใส่อยากใส่แบบีจ้างใช่เนะ่นะนมีบทแบบดีๆแล้วก็ไปเล่นน่นๆอะไรอย่างเงีเ้ยนเะเออเดียเ่เกาหลีออเใ่ก็ให้เกาหลีปมันจะ็แบบโบราณเนเออย้อนย้อนยุคนิดนึงเนะเาะก็เทไปอีกแบบหน้าได้หรือเปล่าเนี่ยได้ไ,ดไ,ดไ,ดไดเออ